สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับผมลุงหนุ่ม Channel มื้อนี้จะพาพี่น้องไปมาร์ทครับผม ไปหาซื้อของแล้วก็ จะไปซื้อไอ้มาม่าเผ็ดของอันเกาหลีมาลองซิมเบิ่งพี่น้อง ว่ามันเผ็ดส่ำใด เดี๋ยวไปซื้อนำกันพี่น้อง อันนี้ถนนใหญ่ครับผม รถย่างไปซื้อแนวกินครับผม เครื่องดื่มแล้วก็สิซื้อมาม่าเผ็ด มาซิมให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิเผ็ดส่ำใดเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ใกล้ฮอดมาร์ทแล้วครับ ครับ GS 25พี่น้องฮอดแล้วแล้ว GS 25เดี๋ยวจะพาพี่น้องซื้อของแล้วก็ซื้อมาม่าเนาะครับเนาะปิดจมูกก่อน 안녕하세요 พ่อเฒ่าแก่เพิ่นพอดี นี่ครับโซจูพี่น้องซื้อเบียร์ครับ เบียร์สัก2 ขวดเหล้าโทก็มีเลยพี่น้องเนี่ยเหล้าโทเกาหลีไปซื้อแต่เบียร์พ่อนี่ครับ ไข่ต้มพี่น้องซื้อไข่ต้มไปกินกับมาม่าเผ็ดซื้อ เส้น พี่น้องมาม่า นี่ครับมาม่าเผ็ด นะครับ เดี๋ยวจะไปกินให้พี่น้องเบิ่งว่าเผ็ดบ่ 사장님, 아, 사장님, 라면이 매워?
네?
매워?
매워요.
네, 네, 네. 네. 네.
21,850원.
네. ถามเราว่าเผ็ดบ่เราว่าเผ็ดอยู่ 감사합니다. 네, 감사합니다.
감사합니다. 안녕히 가세요.
네. เรียบร้อยอ่ะพี่น้อง ถามเราว่าเผ็ดบ่มาม่า เราว่าเผ็ดอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปลองเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวจะ ไปกินให้พี่น้องเบิ่งว่ามันมาม่าเกาหลีนี่มันเผ็ดบ่ แต่ได้ยินเขาว่ามาเลมันเผ็ด ผมก็กินเผ็ดบ่มากนะพี่น้องแต่ก็อยากลองเบิ่ง เดี๋ยวลองกัน มาม่าเกาหลีเบิ่งว่าจะเผ็ดส่ำใด ครับถนนใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยถามไปเบิ่งกันเนาะครับว่าเผ็ดบ่
บอกไป
สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ พบพ้อกับลุงหนุ่ม Channel นะครับเนาะ พอดีผมไปซื้อ มาม่าเผ็ดเกาหลีมาลองให้พี่น้องชมเบิ่งครับว่ามันสิเผ็ดส่ำใดเนาะ พอดีไปซื้อจากมาร์ทที่ ใกล้ๆนี่เรียบร้อยพี่น้อง ลองมาสองซองพี่น้อง สองซอง ลองเบิ่งว่ามันสิเผ็ดบ่เห็นเขาลงหลายคลิปนะครับอยากลองเบิ่งเพราะเจ้าของก็อยู่เกาหลีเนาะอยากลองเบิ่ง นี่ก็มีแนวแก้มครับแคบหมูพี่น้อง ผักสลัดครับ ไข่อยู่สองหน่วยพี่น้องซ้ำของเจ้าของพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ใส่กรอกสองอันแก้มเพื่อมันเผ็ดเนาะพี่น้อง นี่ครับ สองซองเลยพี่น้อง คือ โอ้โหสีมันคือจังแดง เป็นตะเผ็ดพี่น้องเลย แต่เห็นเขาลงเขาก็ว่าเผ็ดแต่บ่สูมาเล่แต่อยากลองเบิ่งพี่น้องผมก็เป็นคนบ่กินเผ็ดมากเลย แต่ก็ชอบแต่บ่ได้มากแต่ก็ลองเบิ่ง สองห่อเลยพี่น้อง ลองเบิ่งว่ามัน เผ็ดบ่ สีสันมันก็แดงจึ่งครึ่งพี่น้องเลย กินได้บ่เนาะสีนุ่ม ลุงหนุ่ม Channel วันนี้จะมาลองมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับสองห่อ จะรับประทานให้ เพื่อนๆพี่น้อง สุขุสุขคนนะครับเนาะ ได้รับชมเบิ่ง ว่ามันสิ ไหวบ่ แต่หมดนี่คือสิบ่หมดดอกพี่น้องเพราะว่าผมกินกล้วยไปหน่วยนึงผมย่านมันแสบท้องผมก็เลยกินกล้วยไปสำรองสักหน่วยนึงซะ กัน มันแสบท้องเนาะ กินกล้วยไปหน่วยนึง จะกินเบิ่งมันเผ็ดส่ำใด สีสันพี่น้องเลยแดงจึ้งครึ่ง นี่ครับผม มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน มาม่าเผ็ดเกาหลี บรรเลงเลยเด้อพี่น้องมาครับผมแซ่บๆน้ำกัน หมูเด้อไม่เอาบางปูน พบมาม่าเฮอร์ มาม่าเผ็ดครับผม มาม่าเฮอร์เกาหลี มาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ วันนี้ลุงหนุ่ม Channel จะนำเสนอมาม่าเผ็ดเกาหลีสองห่อ ไม่รู้จะรับประทานได้หมดหรือเปล่านะครับผม เผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง แต่บ่ถึงขั้นว่าเผ็ดมาก โอ้ก็เผ็ดอยู่พี่น้อง แต่บ่ขั้นว่ารุนแรงมาก ผักแก้มก่อน แคบหมูพี่น้อง ก็บ่เผ็ดมากนะ แต่ว่าเริ่มละ 2-3 คำเริ่ม My God โอ้เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง ใส่กรอก เริ่มแสบปาก ของแก้ม แคบหมูพี่น้อง เริ่ม แสบปากเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆเลย เผ็ดเผ็ดเริ่มเผ็ดแล้ว เริ่มแสบปากพี่น้องเลย ไข่ครับ โอ้เผ็ดอยู่เลยพี่น้อง โอ้ เริ่มแสบปาก สองห่อเลยพี่น้อง หลายเติบเลย มาม่าเกาหลีมันมีแต่ห่อใหญ่ๆ มันบ่มีห่อหน่อยๆคือบ้านเฮา โอ้เผ็ดอยู่ โอ้ ว่าสิกินบ่หมดเด้อพี่น้องเอาจนหมดน่ะ เพื่อพี่น้อง เผ็ดอยู่เลยพี่น้อง โอ้ ลงสังเกตเหงื่อพี่น้อง เหงื่อหัวล้านเริ่มย่อยแล้ว เผ็ดอยู่ โอ้ เกาหลีขนาดนี้ มาเลสิกินได้กับเขาบ่ โอ้เผ็ดพี่น้อง เพื่อพี่น้องครับจัดให้หมดนะ แฟนพี่น้องหมด โอ้ แคบหมูจักบาทก็ โอ้เผ็ดพี่น้อง สังเกตเบิ่ง หัวล้านย่อยป๊อกๆเลย โอ้ ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจลุงหนุ่ม Channel ในเด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ โอ้เผ็ดพี่น้อง โอ้